ผมเคยคิดว่าตัวเองแข็งแรงดี จนกระทั่งหมอบอกว่า ผมเป็นโรคซึมเศร้า นี่คือคำบอกเล่าของหญิงสาววัยเพียง 28 ปีที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพ เธอทำงานหนักชื่นชอบการพบปะเพื่อนฝูงที่ตลาดนัดกลางคืน และมักจะยิ้มแย้มบนโซเชียลมีเดีย แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้น คือคืนที่หลับไม่ลง ความรู้สึกว่างเปล่า และการโทษตัวเองว่าไม่ดีพอ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือคำวิจารณ์ร้ายๆ เพียงประโยคเดียวบนโซเชียลมีเดียทำให้เธอตกอยู่ในภาวะวิกฤต รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า คุณรู้หรือไม่ว่า โรคซึมเศร้าไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่มันสามารถทำลายชีวิตของใครก็ได้อย่างเงียบๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคนที่คุณรักในประเทศไทย แรงกดดันจากงาน ครอบครัว และคำตัดสินจากสังคมกำลังทำให้คนนับล้านเผชิญกับความเสี่ยงนี้ แต่ข่าวดีคือ หากคุณเข้าใจอย่างถูกต้องและลงมือทำอย่างทันท่วงที คุณสามารถปกป้องตัวเองและคนรอบข้างได้ เพียงแค่ 10 นาทีกับวิดีโอนี้ คุณจะเข้าใจว่าโรคซึมเศร้าคืออะไร ทำไมมันถึงอันตราย และวิธีง่ายๆ ในการป้องกันและก้าวข้ามมันไป คุณพร้อมหรือยัง อยู่กับผมต่อนะ ส่วนที่ 1 โรคซึมเศร้าคืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญ คุณเคยรู้สึกไหมว่า วันหนึ่งหนักหน่วง เหมือนโลกทั้งใบกำลังกดทับไหล่คุณ มีบางครั้งที่คุณรู้สึกเศร้า ติดต่อกันนาน ไม่อยากลงจากเตียง ไม่อยากพบใคร และตั้งคำถามว่าฉันมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร หากคุณเคยรู้สึกแบบนี้ อย่าเพิ่งคิดว่านั่นเป็นแค่วันที่แย่ มันอาจเป็นสัญญาณของโรคซึมเศร้า โรคที่เป็นจริงไม่ใช่แกล้งทำหรืออ่อนแอ อย่างที่หลายคนเข้าใจผิด โรคซึมเศร้าไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถก้าวข้ามได้ด้วยการคิดบวก มันเกิดขึ้นเมื่อสารเคมีในสมอง เช่น เซโรโทนิน หรือโดปามีน เกิดความไม่สมดุล ทำให้อารมณ์และความคิดของคุณสับสน ลองนึกภาพสมองเหมือนวงดนตรี เมื่อนักดนตรีเล่นไม่เข้าจังหวะ ดนตรีแห่งชีวิตของคุณก็จะวุ่นวาย ในประเทศไทย โรคซึมเศร้ากำลังส่งผลกระทบต่อผู้คนนับล้านอย่างเงียบๆ จากข้อมูลล่าสุด มีคนไทยกว่า 1.5 ล้านคน ตั้งแต่คนหนุ่มสาวในกรุงเทพที่วุ่นวายกับงานออฟฟิศไปจนถึงผู้สูงอายุในเชียงใหม่ที่กังวลเรื่องการเงินในครอบครัว ต่างต้องเผชิญกับโรคนี้ แม้แต่ในจังหวัดอย่างขอนแก่นหรือภูเก็ต แรงกดดันจากการต้องสมดุลระหว่างงานและประเพณีครอบครัว ก็ทำให้หลายคนติดอยู่ในวงจรของโรคซึมเศร้า โดยไม่รู้ตัว สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคืออะไร หลายคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองป่วยหรือที่แย่กว่านั้น พวกเขาไม่กล้ายอมรับเพราะกลัวถูกสังคมตัดสิน ในประเทศไทยเรามักได้ยินคำว่า จิตใจแข็งแกร่งต้องทนได้ แต่ความจริงคือโรคซึมเศร้าไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอ แต่เป็นภาวะทางการแพทย์ที่ต้องได้รับการดูแล เหมือนตอนที่คุณเป็นไข้หรือปวดท้อง ลองนึกภาพ คุณเป็นพนักงานออฟฟิศในกรุงเทพเพาะทำงานวันละ 10 ชั่วโมงช่วงสุดสัปดาห์ ยังต้องดูแลพ่อแม่และเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนที่วัด คุณพยายามยิ้มแย้มเสมอ โพสต์รูปสนุกสนานที่ตลาดนัดจตุจักรบนอินสตาแกรม แต่ทุกคืนที่กลับบ้านคุณรู้สึกว่างเปล่า เหมือนไม่มีแรงจะไปต่อ หากไม่ได้รับการตรวจพบและดูแลอย่างทันท่วงที โรคซึมเศร้าอาจนำไปสู่ผลกระทบร้ายแรง อ่อนเพลียเรื้อรัง นอนไม่หลับ ตั้งสมาธิกับงานไม่ได้ และในกรณีที่รุนแรงอาจถึงขั้นมีความคิดทำร้ายตัวเอง สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ โรคซึมเศร้าไม่เพียงส่งผลต่อคุณ แต่ยังกระทบถึงคนที่คุณรัก ครอบครัว เพื่อนฝูง ผู้ที่หวังดีให้คุณแข็งแรง แต่ข่าวดีคือ การเข้าใจโรคซึมเศร้าคือก้าวแรกในการปกป้องตัวคุณและคนรอบข้าง เมื่อคุณตระหนักว่าโรคซึมเศร้าเป็นโรคไม่ใช่เรื่องน่าอาย คุณก็ได้เปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลง คุณอยากรู้ไหมว่าอะไรทำให้โรคซึมเศร้ายิ่งแย่ลง และจะหลีกเลี่ยงมันได้อย่างไร ฟังต่อไป เพราะอีกแค่ 2 นาที คุณจะเห็นว่าทำไมคำพูดที่ดูเหมือนไม่เป็นไร อาจผลักคนให้ตกสู่หุบเหวได้ อีกแค่ 2 นาที คุณจะเข้าใจว่าทำไมคำพูดที่ดูเหมือนไม่เป็นไร อาจเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต ส่วนที่ 2 อะไรทำให้โรคซึมเศร้ายิ่งแย่ลง ในประเทศไทยเรามักได้ยินสุภาษิตว่าคำพูดเหมือนลม พูดแล้วปลิวไป หมายความว่าคำพูดไม่ทิ้งผลอะไรไว้ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าสำหรับคนที่กำลังต่อสู้กับโรคซึมเศร้าคำพูดอาจเป็นดาบสองคม ที่คมกริบจนทำร้ายได้อย่างลึกซึ้งคำวิจารณ์ร้ายๆ บนโซเชียลมีเดียคำเยาะเย้ยจากเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คำพูดเล่นๆ เกี่ยวกับสุขภาพจิต อาจทำให้คนที่กำลังต่อสู้กับโรคซึมเศร้า รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า เหมือนทั้งโลกหันหลังให้ ลองนึกถึงวิดีโอบน TikTok หรือโพสต์บน Instagram ในประเทศไทย ที่ผู้คนมักทิ้งคอมเมนต์อย่างดูอ่อนแอจัง หรืออย่าทำเกินไปแค่เศร้านิดหน่อย คำพูดเหล่านี้แม้จะเป็นแค่ตัวอักษรบนหน้าจอ อาจกระตุ้นให้เกิดวิกฤตจิตใจทำให้ผู้ป่วยอยากปลีกตัวออกจากสังคม ลาออกจากงาน หยุดพบปะเพื่อนฝูง หรือที่แย่กว่านั้นอาจยอมแพ้ต่อชีวิตของตัวเอง ลองนึกภาพ หญิงสาวในเชียงใหม่ที่ทั้งทำงานและดูแลครอบครัว พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อรักษารอยยิ้มในแต่ละวัน แต่เพียงครั้งเดียวที่เธออ่านคอมเมนต์บนโซเชียลมีเดียอย่าง คนอะไรเอาแต่หน้าเศร้า ก็เพียงพอที่จะทำให้เธอรู้สึกว่าไม่คู่ควรกับความรัก สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือสังคมไทยบางครั้งยังมองว่าโรคซึมเศร้าเป็นเรื่องน่าอาย เหมือนว่าคุณไม่แข็งแกร่งพอที่จะก้าวข้ามคำพูดที่คุ้นเคยอย่างเป็นอะไร แค่คิดมากไปเอง คือกำแพงใหญ่ที่สุด ที่ทำให้คนนับพันไม่กล้าพูดออกมา หรือขอความช่วยเหลือ ในประเทศไทย แรงกดดันจากวัฒนธรรมต้องเข้มแข็ง ยิ่งทำให้ผู้ป่วยรู้สึกโดดเดี่ยว โดยเฉพาะเมื่อถูกตัดสินจากอารมณ์ที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดที่ขาดความรับผิดชอบจากสื่อหรือคนดัง อาจทำให้ปัญหาใหญ่ขึ้นเป็นทวีคูณ ตัวอย่างเช่น เมื่อคนที่มีอิทธิพลพูดเยาะเย้ยต่อสาธารณะเกี่ยวกับสุขภาพจิต เช่น อ๋อ คงแกล้งซึมเศร้าเพื่อเรียกร้องความสนใจ นี่ไม่เพียงทำร้ายความสนใจ มีนานต่อสาธารณะขึ้นเป็นทวีคูณ มีนานต่อสาธารณะเหน่งคองแก่งทำร้ายความสนนที่ถูกพูดถึง แต่ยังทำให้คนที่กำลังทนทุกข์กับโรคซึมเศร้าเงียบๆ รู้สึกถูกดูถูก พวกเขาจะคิดว่า ถ้าฉันพูดออกไป ฉันจะถูกหัวเราะเยาะแบบนี้หรือเปล่า ผลที่ตามมาคือ พวกเขายิ่งปิดตัวเอง ไม่กล้าหาหมอ หรือบอกคนในครอบครัวในประเทศไทยที่โซเชียลมีเดียอย่าง Line TikTok หรือ Facebook ได้รับความนิยม คำพูดเชิงลบสามารถแพร่กระจายเร็วเหมือนไฟป่า สร้างความเสียหายที่คาดไม่ถึง แต่ไม่ต้องกังวล คุณสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ น้อยๆ คุณก็ช่วยตัวเองและคนรอบข้างให้ห่างจากปัจจัยเหล่านี้ได้ คุณอยากรู้เคล็ดลับเล็กๆ จากวัฒนธรรมไทยที่ช่วยปกป้องสุขภาพจิตหรือไม่ อย่าพลาดส่วนต่อไปนะ อีกแค่ 3 นาที คุณจะเห็นวิธีง่ายๆ ที่เปลี่ยนชีวิตได้ ส่วนที่ 3 จะป้องกันและรับมือกับโรคซึมเศร้าได้อย่างไร ข่าวดีคือ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นหมอหรือนักจิตวิทยาเพื่อปกป้องสุขภาพจิตของตัวคุณ หรือคนที่คุณรักเพียงแค่เปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน คุณก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมาก เริ่มจากสิ่งง่าย ๆ ที่ได้แรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนไทย อันดับแรกลองฝึกสมาธิแบบเจริญสติ วิธีที่คุ้นเคยในพุทธศาสนาไทย ซึ่งปฏิบัติกันที่วัดในเชียงใหม่ หรือแม้แต่ที่บ้านของคุณในกรุงเทพ เพียงแค่ใช้เวลา 5 1 0 นาทีต่อวัน นั่งนิ่ง ๆ หายใจลึกๆ และจดจ่อกับปัจจุบัน คุณก็สามารถลดความเครียด ปลอบประโลมจิตใจ และรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น งานวิจัยระบุว่าการฝึกสมาธิแบบเจริญสติ ช่วยเพิ่มเซโรโทนิน สารเคมีแห่งความสุขในสมอง ช่วยให้คุณรับมือกับอารมณ์เชิงลบได้ คุณสามารถลองฝึกสมาธิในตอนเช้าก่อนไปทำงาน หรือตอนเย็นหลังจากวันที่ยาวนาน ที่มุมเงียบๆในบ้าน อันดับที่ 2 อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นในประเทศไทย การไปพบนักจิตวิทยาเคยถูกมองว่าเป็นเรื่องแปลก แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว คลินิกจิตวิทยาในกรุงเทพ เชียงใหม่ หรือแม้แต่แอปออนไลน์อย่าง Ooca ช่วยให้คุณพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญได้อย่างเป็นส่วนตัว โดยไม่ต้องกลัวถูกตัดสิน หากคุณอยู่ในพื้นที่ชนบทอย่างอุดรธานี โรงพยาบาลท้องถิ่นหลายแห่งก็เริ่มให้บริการปรึกษาสุขภาพจิตแล้ว เพียงแค่การพูดคุยสั้นๆ คุณก็อาจพบวิธีรับมือกับอารมณ์ที่ยากลำบาก สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นคือ จงเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจต่อคนรอบข้าง แทนที่จะตัดสินเพื่อนที่กำลังเศร้าหรือเงียบขรึม ลองถามว่า คุณโอเคไหม ฉันช่วยอะไรได้บ้าง คำพูดที่แสนดีอย่างที่คนไทยมักทักทายกันด้วยรอยยิ้มอาจเป็นแสงสว่างในความมืดของพวกเขา สุดท้ายจำไว้ว่าการดูแลสุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องใหญ่โต มันอาจง่ายเหมือนการเดินเล่นรอบสวนลุมพินี ฟังเพลงหมอลำที่ชอบ หรือคุยกับครอบครัวระหว่างมื้อเย็น คุณเคยลองใช้เวลา 5 นาทีหายใจลึกๆ หรือทำอาหารไทยพื้นบ้านหรือยัง การกระทำเล็กๆในวันนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณหรือใครสักคนได้ ลองท้าทายตัวเอง วันนี้คุณจะทำอะไรเพื่อดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์นะ ผมอยากได้ยินมาก เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆในวันนี้ คุณก็สามารถทำให้ชีวิตของตัวเองหรือใครสักคนดีขึ้นได้ อยู่ต่อเพื่อรู้วิธีเริ่มต้นตอนนี้เลย วันนี้ เราได้สำรวจหัวข้อที่สำคัญมาก โรคซึมเศร้า โรคที่มองข้ามไม่ได้ แต่สามารถป้องกันและก้าวข้ามได้ คุณได้เห็นว่าโรคซึมเศร้าไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นภาวะทางการแพทย์ที่ต้องได้รับการดูแล เหมือนโรคอื่นๆที่สำคัญกว่านั้น คุณได้รู้ว่าคำพูดเชิงลบ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ สามารถสร้างความเสียหายลึกซึ้งได้อย่างไร และการกระทำที่แสนดี เช่น รอยยิ้ม คำถามไถ่ถาม หรือมื้ออาหารที่ดีต่อสุขภาพ สามารถเปลี่ยนวันของใครสักคนได้ในประเทศไทยที่เราให้ความสำคัญกับความเป็นชุมชนและรอยยิ้ม การเผยแพร่ความเห็นอกเห็นใจ คือหนทางสู่การสร้างสังคมที่แข็งแรงขึ้น ซึ่งไม่มีใครต้องทนทุกข์อย่างเงียบๆ ตอนนี้ผมอยากท้าทายคุณเล็กน้อย วันนี้ลองทำสิ่งเล็กๆ เพื่อสุขภาพจิตของตัวคุณหรือผู้อื่น อาจจะเป็นการนั่งสมาธิ 5 นาทีข้างหน้าต่าง ทำส้มตำแสนอร่อย หรือแค่ส่งข้อความถามเพื่อนว่า นายโอเคไหม คุณจะประหลาดใจที่เห็นว่าการกระทำเล็กๆ เหล่านี้สร้างความสุขได้มากแค่ไหน แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์นะ ผมอยากได้ยินมาก และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้เพื่อน และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ต่อไปร่วมกัน เราสามารถสร้างประเทศไทยที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความเข้าใจ ไว้เจอกันในวิดีโอหน้า